ลาบครับแเในตีปลั๊แลงไอ้ตี้เดี๋ยวบ่ารับไปเดี๋ยวว่ารับไปเ่าอ้ฟาวววมาเ่ามามาเะอ้ตตไาเดอกันเลยเอ๋แต่ก็บอก่าม่รานะนะตมามาารง